สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองชั้นอนุบาล2ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ ที่เราเรียนรู้กันทางออนไลน์นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูวา จะสอนเด็กๆหน่วยตัวเรานะคะ อ่ะทีนี้เด็กๆแต่ละคนเนี่ยรู้ใช่ไหมคะว่าตัวเราเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย เด็กๆสังเกตยังไงบ้างคะเดี๋ยวครูวามีภาพมาให้ดูนะ อ่ะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคะ เก่งมากค่ะ เป็นผู้ชายนะคะเราดูได้ยังไงคะว่าเป็นผู้ชาย เพราะว่า มีผมสั้นใช่ไหมคะ แล้วก็การแต่งกายเป็นยังไงคะผู้ชาย ใส่กางเกง ใช่ไหมคะใส่กางเกงนะคะ แล้วผู้ชายเนี่ยจะต้องพูดว่ายังไงคะ พูด ครับใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยต่อไป มีอีกรูปหนึ่งนะ วิ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ว่าเด็กคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เก่งมากๆเลย เด็กคนนี้เป็นผู้ หญิงใช่ไหมคะ สังเกตได้ยังไงเอ่ย ว่าผม ยาวแล้วก็ใส่กระโปรงเก่งมากๆเลยนะคะ เราจะสังเกตจากรูปร่างลักษณะของตัวเรานะคะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆจะต้องมาสังเกตนะคะว่า เด็กๆเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเด็กๆจะต้องพูด ครับ ถ้าเด็กๆเป็นผู้หญิง เด็กๆจะต้องพูด ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ คุณครูวาจะให้เด็กๆวาดรูปตัวของเด็กๆเอง ถ้าเด็กๆเป็นผู้ชาย เด็กๆก็ต้องวาดเด็กผู้ชาย ถ้าเด็กๆเป็นผู้หญิง เด็กๆก็ต้องวาดเด็กผู้หญิงนะคะ พร้อมระบายสี แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปส่งทางไลน์ของครูวาเหมือนเดิมนะคะ และครูวาจะรอชมผลงานของเด็กๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ